Niggas in my grill tryna phase me.
สวัสดีครับ ช่อง YouTube ตี๋กฤต บางมดนะครับ วันนี้ผมได้เนื้อผงขี้เถ้าหลวงพ่อโอภาสีมาใหม่สามองค์ครับ มีสององค์ที่เป็นพิมพ์หายากผมเพิ่งเคยได้มาครั้งแรก และสมเด็จหนึ่งองค์ครับ พิมพ์ที่ผมเพิ่งเคยได้มาครั้งแรก พิมพ์หายากก็คือองค์นี้ครับ เป็นขุนแผน เป็นพิมพ์ขุนแผนครับ เพิ่งเคยได้มาครั้งแรก และองค์นี้ครับ เป็นพิมพ์ทรงกลม ข้างหลังก็มีตาชวนเหมือนกันครับ มีรอยนิ้วมือกดเหมือนกัน แล้วก็มีสมเด็จ สมเด็จองค์นี้ได้มา องค์นี้แลกเกอร์เต็มครับ สวย เป็นพระดูง่าย ขุนแผนนี่เคยได้มาครั้งแรก ข้างหลังก็มีตาชวนเหมือนกันครับ แลกเกอร์ดูง่ายเลยครับ มวลสารก็เจอเหมือนกับพวกสมเด็จ ที่ผมเคยลงคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับ เหมือนกันทุกอย่าง ก็เจออาจจะแก่ผงธูปแก่ดินอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ก็จะเนื้อจะเหมือนกันครับ จะแก่ดินแก่ผงธูปแล้วแต่เจอครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ทรงกลม เพิ่งเคยได้มาครั้งแรก ก่อนหน้านี้ผมเคยได้มาสององค์ ทรงกลมอย่างนี้ ที่เขาเรียกว่าพิมพ์จางลอย แต่อันนี้มันไม่ใช่ มึงกดมึงเป็นพิมพ์เหมือนพิมพ์พระล่ออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวค่อยมามีเนื้อเกินออกมาข้างๆนะครับ มันเป็นเหมือนพิมพ์นางพญา พิมพ์นี้ก็หายากเพิ่งเคยได้มาครั้งแรก เนี่ยมันจะพระแท้ดูง่าย ลองกล้องให้ดู เนื้อมวลสารจะไม่แตกต่างกัน แลกเกอร์ก็เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมด แต่แตกต่างกันที่พิมพ์ พระเนื้อผงขี้เถ้าของหลวงพ่อโอภาสีเท่าที่ผมรู้มาน่าจะมี10 กว่าพิมพ์หรือ20 กว่าพิมพ์นี่แหละ แต่ที่เคยเจอผมเคยเจอมาก็มีประมาณ10 กว่าพิมพ์นะครับ ก็มีหลายๆพิมพ์ที่เพิ่งเคยได้มาครั้งแรก เดี๋ยวก็มีเคยได้มาครั้งเดียว เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวจะเอาพิมพ์อื่นๆที่ผมเก็บสะสมไว้มาให้ดูกันครับ ผมฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณ